พูดเหนืออ้อนพี่สาวหน่อยสิลูก อ๋อ พี่สาวหนูเป็นคนไม่เอาใหม่ พี่พี่สาว เปิ้ลเป็นคนเหนือ <laughs> คนเหนือจีนแดงปะเนี่ย เปิ้ลเป็นคนเหนือเด้อ อู้ภาษาเหนือได้ นิด น้อยหนึ่ง อืมเราจะแนะนำแนะนำตัวเป็นภาษาเหนือให้ฟัง สวัสดีเจ้า จื้อนางสาว เป็นนางสาวแล้วนางสาวชื่อนางสาวณัฐธัญญาดุลยาพลเนอร์ชื่อเล่นชื่อน้องมีนอายุสิบห้า สิบห้าปีแล้ว ฮ้องได้เต้นได้ความสามารถดีเลิศ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆสำเนียงเหนือกรุงเทพหน่อยนึง อู้เหนือได้แต่ว่าแต่แต่ว่าเห็นไหมเห็นไหมมันมันมันจะติดแบบ มันจะติดภาษากลางหน่อยนึงเพราะว่า มาอยู่กลางมาอยู่กะมาอยู่มาอยู่กรุงเทพแล้วมันก็แบบ มันก็แบบปะแรดปะแรดเป็นภาษาภาษากลางอะอย่าง อะไรแบบนี้นะคะ มันแบบ skill ภาษาเหนือมันลดลงอ่ะทุกคน